อิงฟ้าอยู่เบื้องหลังยอด sub หนึ่งแสนของเสี่ยอีฟความลับทาง marketing ที่เสี่ยอีฟไม่เคยบอกใคร แต่จะมาเปิดเผยวันนี้เพราะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดแก้มขีดหนึ่งในผู้หญิงที่สำคัญที่สุดของชีวิตพี่ที่เปลี่ยนชีวิตพี่ไปตลอดกาลผู้หญิงเสื้อ purple คนนี้พลิกชีวิตพี่จากจนมาก จนมาอยู่ในระดับพอมีพอกินหาเลี้ยงตัวเองได้ในสาย content creator ขอบคุณเธอจริงๆ purple <laughs> พี่เป็นคนรู้จักตัวเองดีมากว่าพี่เนี่ยเป็นคนไม่ทะเยอทะยานเลย ถ้าไม่มีความรัก แต่ถ้ามีความรักก็จะทุ่มเทให้เขาได้หมดหน้าตักจนอันตรายเกินไป จุดที่พี่ฟ้าอยู่เป็นศิลปินแบบไกลๆก็เลยปลอดภัยกับพี่ และสิ่งที่พี่ทำตอนนั้นก็คือพี่สะกดจิตให้พี่ตกหลุมรักนะแบบแฟน ว่ายังไงก็จะต้องคบแค่คนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นก็จินตนาการต่อว่าฟ้าน่าจะอยากเห็นพี่มีชีวิตแบบไหน แล้วพี่ก็มีชีวิตแบบนั้นทันที เงินมันก็ไหลมายอด sub ก็ไหลมาแบบไม่รู้ตัว เหมือนกับพริบตาก็มาแล้ว ช่วงชีวิตตอนนั้นพี่มีความสุขมากจริงๆ ซึ่งหลังจากที่เสี่ยอีฟมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ ยอมรับจริง ๆ ว่ามีคนเข้ามาในชีวิตเยอะมาก แต่พี่ไม่เคยไว้ใจใครเท่าแก้มขีดเลย เขาอยู่กับพี่มาตั้งแต่วันที่พี่ไม่มีอะไร จนวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเขาก็ยังอยู่กับพี่อยู่ <laughs> ของขวัญวันเกิดปีนี้จะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็อยู่กับคนดีๆ น่าจะเป็นของขวัญที่พี่ฟ้าอยากได้ที่สุด <laughs> เอาเป็นว่ารักแท้มันมีอยู่จริงเพราะพี่เคยให้และพี่ก็เคยได้จากแก้มขีดด้วย